วันนี้มาดูในส่วนของตัวอาการนะครับไฟเลี้ยวขวาไฟเลี้ยวซ้ายไม่ติด นะนี่กดปุ่มละ ซ้ายขวาไม่ติดนะแล้วก็ กดไฟฉุกเฉินก็ไม่ติด นะ ทีนี้ พอไม่ติดปุ๊บเราไปเช็คอะไรนะครับก็เดี๋ยวไปเช็คในส่วนของ ตัว ฟิวส์นะครับด้านหน้ากันนะ ก็เปิดฝากระโปรงเลย เสร็จแล้วก็มาดูฟิวส์ที่อยู่ด้านหน้านะครับก็กดตัวนี้เนาะ นะครับก็มาดูนะก็จะเป็น ฟิวส์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นฟิวส์ตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์ตัว ในส่วนของไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับที่จะติดนะเราก็เอาออกมาดู นะโดยใช้ ในส่วนของตัวคีบเนาะนี่ นะ เห็นไหมครับนี่ ชัดแท้แน่นอนเลยก็คือขาด นะ นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่คือมันขาด นะ เราก็มาเอาตัว spare เนี่ย เห็นไหมครับนะตัวซ้ายนะครับก็จะเป็นตัวที่ ฟิวส์ขาดนะครับตัวขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ฟิวส์ปกตินะครับ นะก็เอาฟิวส์นะตัว spare ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ กดให้ลงนะ เสร็จแล้วเราไปลองดูกันนะ เสร็จแล้วก็บิดสวิตช์นะครับมาลองดูกันนะว่า ไฟฉุกเฉินติดหรือเปล่า มาแล้วเห็นไหมครับ ไฟฉุกเฉินมาแล้ว นะทีนี้ไฟเลี้ยวซ้าย โอเคไฟเลี้ยวซ้ายมาแล้ว ไฟเลี้ยวขวา มาแล้วนะครับนั่นแสดงว่านะครับ ฟิวเราขาดจริงๆนะครับถ้าเรา ไม่เปิดสวิตช์กุญแจนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาจะไม่ติดเนาะมันจะติดเฉพาะ ไฟฉุกเฉินนะครับ โอเคถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ